ครับวันนี้มาพร้อมหน้าออนทัวร์ครับวันนี้จะลงแพครับ
เอาแม่
กับน้องแฟงครับกับซอครับมากับซอครับมื้อนี้ ก็ กับน้องเตยเนาะน้องเตย เดินทาง ไปดิ ไม่ได้ไปด้วยกัน อะไรแล้วแต่
หน่อยนี่เหรอ
ครับหน่อยหน่อยๆอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ นี่ครับผมจะขี่เรือไปเอาคือมันอยู่ไป
แฟงบ่ไปบ่
โอ้ เจ้าก็ได้
ฮะ
บอกแฟงเดี๋ยวมาทีหลังครับ
ฮะ
<coughs> เดี๋ยวนายออนทัวร์ขี่เรือครับแบบ สง่าผ่าเผยไปเรื่อยๆครับ
เอาแล้วเห็นอย่างอยู่
แฟงคุยโทรศัพท์ครับ
อ๋อ
รอชาร์จแบตโทรศัพท์สิครับ นี่ครับบรรยากาศครับ
เอาโทรศัพท์พ่อไปอยู่ทั้งรถตัว
บ่ เดี๋ยวแฟงมาเลย
แฟงเอามานะ
แพ้ได้เจ้าจะไปไกลแล้ว ขออนุญาตน้ำเหมือนกันดิ
ไปรถไปรถ เอาลำไหนของไอ้ มันมีหลังอยู่ข้างเทิงเหรอเอาอันเบอร์6คนบอกอยู่ข้างใน หรือจะเอาเบอร์3เพราะเบอร์3แดดเลย
นายออนทัวร์จะเดินทางมา เที่ยวแพนะครับค่ำคืนนี้
โอเคโอเค เอาอยู่บ่นั่นบ่
ครับเอาเลยครับแพอะไรก็ได้
เอาเลยบ่มีแล้วมีแต่อยู่สัตว์เกิดที่น่ะ แต่อยู่อุดรน่ะ
<laughs> ครับบรรยากาศครับ ปล่อยหมดแบตเลย ยังคือสะดุดบัดนี้ โอ้เจ้าขึ้นบ่ โอ้ย ขออนุญาตน้ำเหมือนกันนี่
ตาเป็นตาย้านมากเนาะ อย่าลืมเด้ออย่าลืมเอาโทรศัพท์มาเด้อ เด้อ
ครับ เต้ย โทรบอกแฟรงค์ด้วยนะให้เอาโทรศัพท์ เอา มาด้วยกันยังไงวะ เอา แพ้ดีว่าแม่นไว้
บ่แม่น
โอ้ว่าแม่นแล้วแต่เจ้า
เอาคนละเจ้า
นี่ครับบรรยากาศนะครับมื้อนี้ พอหน้าทั่วอีกแล้ว
อากาศหนาวๆนะคะ
หนาวๆ แต่ว่าปากแตกอีสอแต่ว่าเป็นอย่างที่เป็นแต่ยามหนาวจังซี่แหม ผมมาแล้วสอบว่าใส่เสื้อแขนยาวมาผิดงานแล้ว
มื้อเช้านี่ซักผ้าเด้
บ่สอบ
ซักผ้าถูบ้าน ไปสิถูเฮียนบ่ได้ถูจ้ะ
มื้อนี้นายออนทัวร์มาเที่ยวแพครับ แบบบรรยากาศพักผ่อนได้สอบ
เขียนเฮาแม่นายดะ
โอ้ยามหนาวไปอีกสิละสอบ
โลกามันคือขึ้นหลายเลย
โอ้ย บ่เกี่ยวหรอกหน้าตาเฮามันดีแล้วสอบ <laughs> เฮาอย่าไปเน้นหมู่อื่นดอก เบิ่งผมเนี่ยแตกเกือบแล้ว นี่
บ่แล้วเบิ่งแหน่มันขึ้นหลายกว่าเก่าเด้นายนี่กะนะ กะเฮาแม่
นี่ครับ
โอ้
บรรยากาศ
เขียนมันไปตะเบิ่งเลยดิ40นี่จ้ะ
โอ้สอ32เนาะ บรรยากาศนะครับ
แป้งก็ได้เอาโทรศัพท์มาแต่แป้ง
ซีน้องแฟงครับ
ครับผม
มา ยามเยียนกันนะครับกับน้อง อะไรนะน้องใบเตยน้องใบเตย ใช่ไหม
นึกว่าจะเรียกผิด
ไม่ค่ะ นี่ครับอันนี้ก็ซอครับ เรียกน้องมาเลยครับอันนี้เอิ้นซอครับ <laughs> เรียกซอครับ ต้องการแมคโครก็เรียกซอได้เลยครับเด้อ นี่ครับ นี่คือซ้อเมียลูกพี่ใหญ่ครับคือไอ้บนนี่ครับคือซ้อน้อมครับอันนี้
เติมไปด้วย
วันที่29ครับวันที่29เป็นงานมงคลครับวันที่29นี่คืองานแต่งของน้องน้ำฝนนะครับ ขอบคุณหลายครับที่ติดตามในออนทัวร์นะครับเด้อ กดซับตะไคร้แน่อย่าไปซับแต่ค่าอะไร <laughs> รักน้อยๆขอให้รักนานๆ
กาดไปถึงแพ้แล้ว
เอาเหล้าอีกแก้วหนึ่ง
นี่ครับ
โอเคครับผม
เหล้าให้นาย
ตอนรับน้องเขาให้ดี เอาถามก่อนเป็นไงมีความรู้สึกยังไงตอนนี้ไม่เกี่ยว
แจกขนมไหม เอา
น้องเตยมีความรู้สึกยังไงคะ
เตย
รู้สึกดี
น้องเตยมีความรู้สึก
ยื้อเอานะเตยนะยื้อเอานะ
ยังไง ปลื้มไหมคะ
รู้สึกดีค่ะปลื้มมากเลยค่ะพี่ดูแล
กันเองเหมือนอยู่ในคลิปเลย
ปลื้มไหม
ดีมากเลยค่ะ
กันเองครับบ่ต้องแนมถามแก้ว
บรรยากาศดีไหมคะ
บรรยากาศดีค่ะ
หมอนเบิ้ล
ให้มาบ้านนายออนทัวร์อีกนะคะ
มีซ้อนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณซ้อน้อมครับ
สอครับไผอยากขุดอยากจกมานี่ครับ สอมีรถแมคโครครับ
แฟนไอ้บนครับพี่ไง
แฟนในบนครับแฟนในบนสอใหญ่ใจถึงครับพึ่งได้ครับต่อไปเพิ่นสิลงเอียงกับบ่รู้คือกันครับ
โอเค เมื่ออาหารมื้อนี้ครับสิมีปลาเผา
โอ้ยไปสิลงบ่ลงเขาจะบอกเนี่ย
แล้วก็มีส้มตำครับ
ผมเปิดไปซื้อดอกซ้อเพิ่นจะลงครับผมเปิดไปซื้อแต่ว่าถ้าลงก็พอกันแน่นอน
บอกยังป่องกูเดียวยังไงเอ้าน้องเจ้า
นี่ยามนี้มึงจะว่ากูเพื่อนบัดกูเตะมาแต่พุ่นเนาะ นี่ครับเบิ่งเอาครับ
น้อง กับเพื่อนเวลาหยอกกันก็คือหยอกกันให้น้องเขาสนิท
ผมเป็นลูกนอกคอกหรอครับลูกเมียน้อยเขาเอิ้นลูกเมียน้อยนะครับนี่ครับผมนั่งอยู่ซันนี่นั่งอยู่ซันนี่
จะมาครับ
จักแซ่บอยู่ไสมึงทันได้กินอยู่
อืมเดี๋ยว
เรา
โอ้เราเว้ย
เดี๋ยว
สุดยอด
เอาซ้อ เอานี่ให้ซ้อไหม
โอเคครับ
ผสมเราให้ซ้อนะ
โอเคครับลิ้นเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ผสมเราเอาแก้วซ้ออยู่ไส
เดี๋ยวโอ้สิมีบรรยากาศเล่นน้ำอยู่เดี๋ยวจะพาเพื่อนนะเล่นน้ำ
บ่
บ่ได้
เดี๋ยวก็เลยลง
เอาบ่ได้
ลงมาเบิ่งครับ
อย่ามันสิฆ่ากันนะ
ขยับมาอีก เดี๋ยวขึ้นมา
บ่
มันไกลอาหาร
มาที่นี่เพื่อน
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์
เข้ามาเข้ามา
น้อง
ไปหัวซาเขานะพวกไถ่คลิป
ยังไง
น้องเมย์ไหม
น้อง
น้องเตย
ยัง น้องเตยโอ้น้องเตยขอสัมภาษณ์
โอ้ยโหพี่เดี๋ยวบอกยับ
เดี๋ยวกระตกน้ำเดี๋ยวกระตกน้ำเพิ่นซื้อมาถือ
เปิ้ม นะคะ เปิ้มบอ
ปลื้มค่ะ
พอบอกอีสานไทยนะเพราะว่าผมเป็นคนอีสานนะครับ
ขอ เรา จะรู้
ยังไงน้องเขาบอกดูเด้อข้างมาดู
จะรู้ขอเราจะฟ้าเนี่ยล่ะ จะฟ้าเนาะ
ดูแล้วไหม อันนี้มือช่องเราเทปไปเลยบ่ได้ย่องมันหลาย
ไม่ เอาดินใส่ฝามา
เอาฝาหนึ่งไหม
ใส่ฝาเลยเดียว
บอเล่นสภา
ปิดก็นะกล้องนะปิดก็นะ
โอเค
บ่ปิดครับ
ปิดปุ๊บปิดอย่างนี้ลงน้ำหมดนะ
แซ่บบ่
มันเจยส้มหมด
อร่อยไหม
ช้อนนะ
แฟงนะครับ ซอสเป็นไงคะ
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บนัวนะคะ
อร่อยไหม แซ่บนัว <laughs> นี่ครับซอคือเมียพี่บทนะครับที่เพิ่นออกคลิปน้ำดูครับ
นัวนัว บ่น้องสาวเพิ่น
น้องสาวบ่ เอาเปิดตัวแล้วว่าเพิ่นเป็นน้องสาวนะครับเบิ่งเอาเด้อไอ้บนเด้อเบิ่งในคลิปเนี่ย
ตั้งนั้นมาถึง
นี่ครับเอ้ยผม
ไปฉีดลดกราม
เราฉีดอะ
รถการไหม
ลดกรามลดไขมัน
ของเรา
ตอนฉีดอะเลาะ
เก็บ พี่เก็บจน
มึงไปแต่งยังก่อนเพื่อนมึงไปแต่งยังก่อน
แดงขำแต่ไฟมันขึ้นมาปากไก่หมดเลยโอ้นี่มั้งแม่เล็ก
เดี๋ยวก็บ่เพิ่นแม่นพวกอธิบายบ่ออก
มื้อนี้ซอมาซิมตำบักหุ่งนะครับ
วันลวด ปากกัน
แซ่บบ่ซอ
กดปุ๊บลวดแดงปุ๊บ
อร่อยมาก
อร่อยมากครับ
โดนสำลี
นี่ครับ
ควันออก
ซอครับคือ
มันมีน้ำยาด้วย
เอ้ยไงครับคือเมียของพี่บนนะครับ
มันหอยเยอรมันอยู่บ่
สงสัยต้องฮอดครับต้องฮอดครับ
เอาละวันนี้
ภาษาเยอรมันว่าจะได้แซ่บๆ
ขอดูนมหน่อยทำมาเท่าไหร่ใช่ไหมพี่ขอดู
นี่ครับ แฟนครับน้
ขอดูนมหน่อยทำมาเท่าไหร่
นมหน่อย
องแฟงครับ
แน่นอนดีว่ะ
นี่ครับ
อันนี้เสียซื้ออยู่เซเว่นตัวละ7
อันนี้ยังโอ้นอนทับหนังสือพิมพ์นอนทับ
ครับผม เซเว่นอยู่ไป
ไอ้
หนังสือพิมพ์มา
เซเว่นมาเมื่อคืน
อายนะ
มาแล้วเสียเซเว่นเป็นไหนมองออกวะ ตอนนี้ละเสือสวยสไตล์
นี่ครับอู้งามอีว่ะเดี๋ยวมึงเดี๋ยวลอกออกเลย
อันนี้รูปผู้ใดมอนี่
แบงค์มองกล้องหน่อย
อันนี้
นี่
แบงค์มองกล้องหน่อย
อันนั่งยังก็
นั่งทั้งหาบ่เป็น
โมแมนที่กับเฮียเก่งนี่เนาะคนมักแต่งรถนี่
แม่น
ตายบัดทีนี้
ช่วย
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วกูถ่ายได้หึงแล้ว
นี่ครับต้องป้อนแฟนคลับก่อน
โอ้ ย โอ้ยอยากขายเด้เนาะ
ครับเราว่าเรา
ไอ้ผู้สาวป้อน
เอามึงป้อน
ก่อน
กับใครเนี่ยนั่น
กูไหมป้อนกูไหมเพื่อน
โอเคครับ
อันสันน้ำข้วยตูนี่แม่ไปป้อนแล้วเราก็บ่ปลื้มเนาะ
ป้อนเลย อันนี้ขึ้น
วอนน้องเขาว่าตัวจริงเขาต้องเบิ้ง
นายเขาลงอีสานนะครับมื้อนี้เดี๋ยวผมลงคลิปแบบสง่าผ่าเผยได้มื้อนี้แบบว่าบ่เมานะครับแต่ว่าคุมตาแลแล้วอย่างนี้
ตอนไหน ผมดูหน่อย มันไม่ใช่กับข้าวที่คำใหญ่นะ
<laughs>
เอาในเพื่อน
มาละ
เดี๋ยวกูโกงบ่เดี๋ยวกูโกง
โอ้ยอยากขายเด้อ
ยามกินอย่าแลบลิ้นแหม
เรื่องได้ดากไหมครับ
มันเป็นเทคนิคมันเป็นเทคนิค
เรื่องได้ดากไหมเพื่อน
เทคนิคไปมัน
ความหน้าทัวร์ไหมนะครับคลิปหน้าเดี๋ยว นายทัวร์สินำเสนอสิ่งดีๆให้เบิ่งครับอันนี้คือแฟนคลับน้องแฟงนะครับ
ดีหม้องใดกินเหล้าดีหม้องใดเพื่อน
ดีบ่ดีก็บ่ต้องเบิ่งก็ได้บอกตัว อันนี้น้องฟ้านะครับโอ้ยนี่ยังก็
น้องเตยน้องเตย
น้องเต๋น้องเต๋ น้องเต๋
ชื่อหนูไปทั่วเลยอะ
อ๋อ อันนี้คือซอครับซอซอซอนี่คือเอ้ยผม
ฟ้า อันนี้ก็เจ๊ฟ้า
อันนี้คือซอครับซอซอ ซอคือเอ้ยผมครับ
เจฟ้าต้องโซนมเด้เจซอ
โอ้ยบ่ได้
ติดตามไหมนะครับติดตามกับนายทัวร์ไหมคลิปหน้าครับ
เอาหัวจะบอกกันนะ
อันมันบ่มาแต่นมมันมาหอนหน้าท้อง